แฟนคลับปลื้มหนิงโผล่ไอจีเป้ยหลังมีประเด็นขุ่นเคืองกัน ห่างหายกันไปนับตั้งแต่มีประเด็นข่าวลือว่าขุ่นเคืองใจกันสำหรับสองเพื่อนซี้หนิงปณิตาและเป้ยปานวาดแต่ล่าสุดก็มีเรื่องทำให้แฟนๆได้ชื่นใจหลังสาวหนิงก็โผล่มาแสดงความคิดเห็นในไอจีของสาวเป้ยใต้โพสต์ที่เป้ยโพสต์ภาพเรียกกำลังใจล้นน้องโปรดคอยจับมือเคียงข้างน้องปาลิน ที่ต้องผ่าตัดหลังจากตรวจเจอว่าเป็นต่อมอะดีนอยด์และทอนซิลโตไม่ห่าง พร้อมบอกน่าเอ็นดูพี่จะดูแลน้องเองพร้อมกับเขียนแคปชั่นเล่าบทสนทนาที่ระหว่างของลูกท้องสองคนว่าพี่โปรดพี่จะดูแลน้องเองน้องปาลินพี่โปรดอยู่ใกล้ๆปาลินนะท่ามกลางเหล่าคนบันเทิงและแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้น้องปาลินและอวยพรให้ทุกอย่างผ่านโพเอ็นไปด้วยดีกันอย่างล้นหลามซึ่งสาวหนิงคอมเมนต์ส่งกำลังใจว่าปาลินหายไวๆค่ะ